สวัสดีครับวันนี้ก็มี1ดอก3จุดนะครับ มาขายนะครับ โค้ดมีแต่ควงเงินนะครับ ตัวเปล่าๆเลย มีแต่ควงเงินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูฉายา นี่นะครับฉายา ไม่เต็มสักอันครับผม มีมีด3แล้วก็อะไรอะลูกซอง3นะครับอ้าวเฮียกดไม่ไปสัตว์เน็ต นี่นะครับจะให้ดูกระเป๋าสัมภาระนะครับ P90 คิด OA M70 แล้วก็ ควงไม้แล้วก็ ควงเงินนะครับปืนโค้ดควงเงินนะครับปืนแรนะครับไม่มีขายครับ นี่เลย ตัวละครก็ไม่มีครับ ID นี้บอกแล้วว่า ID เปล่าๆครับ มีควงเงินอย่างเดียวนะเดี๋ยวผมให้ดูคิวเดท ไหนวะ ดูนี่ก็ได้ คิว 35,000 ตาย 26,000 นะครับ 57% Headshot 23 point 358 แคท 50 นะครับ ผมขายราคา 400 wallet นะครับ 400 wallet 500 ทูนะครับ สนใจติดต่อเพจได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพจด้วยนะครับ ผมเพิ่งทำเพจนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ